อันนี้เป็น airbnb ที่แรกของเราที่ลูกาโน ห้องน้ำ เขาไม่มีกระดาษเช็ดก้นหรอก แต่สะอาดมาก มีเครื่องเป่าผมด้วย มี อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีชุดนอนเอาไปทำไมชุดนอน ชุดเอาไปทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ ห้องนอน เปิดไฟตรงไหน ตอนเขาเข้ามานี่ แนะนำนู่นแนะนำนี่ แนะนำแฟก ทำไมหรอ ฉันไม่ได้ใช้ แต่ไอสิ่งที่ เราก็ลืมนึกก็คือปลั๊กมันอยู่ไหน ห้องนอน วันนี้ร้อนมาก ไม่มีแอร์ แต่เขาจะมีแอร์ไปทำไม ตู้เสื้อผ้ามีอะไร ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นห้องนอนแต่ว่าเอาฉากมากั้น ทำดีมาก ไอเดียดีดี นี่เป็นที่นั่ง แล้วก็ห้อง ครัว ห้องครัว นี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ กดได้ไหม วิ <laughs> เปิดสวิตช์ไฟ ทำไมสวิตช์ไฟมันใหญ่จัง ตอนนี้4 โมงแล้ว มีขนมปัง เขาบอกว่าให้เรากินทั้งหมดนี่เลยเหรอ เขาให้เราหมดนี่เลยเหรอ เมื่อกี้เขาบอกอ่ะ เนี่ย ให้เราหมดนี่จริงๆเหรอ อาหารที่นี่แพงมาก ไมโครเวฟจะใหญ่ไปไหน ตู้เย็น อันนี้เขาก็ให้กินหมดเลยนะเนี่ย โยเกิร์ต ปัญหาคือเราลืมเรื่องปลั๊กอะ ปลั๊กมันเป็นหัวแบบเนี้ย
คืนละ2,500
อยู่กี่คืน
อยู่4 คืนก็10,000กับ300นิดๆ
ก็ถือว่าถูกที่สุดในย่านนี้แล้ว แล้วก็ห้องโอเคมาก แต่ปัญหาคือปลั๊กอะ
คือหนูเองก็ดีใจ
มันไม่ใช่ปัญหาหรอก เพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนมันก็เย็นแล้ว เขาจะมีแอร์ไปเพื่ออะไร
ส่วนใหญ่มาแต่ตอนหนาวไง
อ๋อ ลืมให้ดูข้างนอก โอ้โห นี่ข้างนอก อันนี้คือเป็นไฮไลท์เลยแหละ ที่ว่าให้นั่งอาบแดด ดีมากนะ ดีมาก โอ้ อ๋อ มันคนละด้าน เฮ้ย เราลงชั้นนี้แล้วกัน
อ๋อต้องเป็นชั้นเอส
<laughs> เปิดไงวะ เราซ้อมก่อนไหม ปิดแล้วนะ
สีอะไรอันนี้เหรอ
ปิดแล้วนะ หมุนขวาทำไมเราหมุนซ้ายดิ วันแรกก็มีปัญหากับประตูบ้านเนี่ย ทุกที่ด้วย
ไม่เหมือนกันเลย
ที่ยุโรปอ่ะ ไม่เหมือนบ้านเรานะ แก๊กเดียว เสร็จกดง่ายจะตายไอ้นี่ต้องมาแบบว่ามีล็อกมีคลิก
ไขประตู เทคเดียวผ่านเลย
เดี๋ยวด่านแรกมันไม่ยาก เดี๋ยวดูลิฟต์นะเดี๋ยว กดตรงนี้ปึ๊บ อย่าเพิ่งเปิดมันต้องเป็นสีเหลืองก่อนแล้วค่อยเปิด มาปึ๊บใช่ไหมตึ๊กก็เปิด
แล้วเปิด
ปุ๊บอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดต้องให้มันปิดก่อน ปิด
ปิด
ปึ๊บกดชั้น3ปึ๊บ
โอ้
อ้ายกระแดะมาก เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยว
อ่ะ ตอนแล้ว
แล้วก็เปิด
เปิดออกไป
ต่อไปด่านที่ 3ด่านนี้แหละยากสุด
แล้วก็ห้อง เปิดไฟ
เดี๋ยวนะมันต้องหมุนขวาใช่ไหม
หมุนขวา
หนึ่
ให้ตั้งตรง
งคลิกเสร็จปุ๊บแล้วก็ ดึง ไม่ออก เอ้า
อ้าว
ออกแล้วอ่ะ
ยังงมอยู่ตั้งนานก่อนไป
ไม่ออกแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันดึงไม่ได้ มันต้องหามุมในการคลิกออก เอ๊ะหรือว่ามันต้อง อ๋ออันนี้
ไก่สักที
เดี๋ยวมันนี่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จด่านที่สี่ด่านที่สี่เอา
ปิดประตู
ปิดไฟก่อน
ไม่ใช่อยู่ดีก็ดับไปเองอะ
เอาเหรอมันดับเองเหรอ ด่านที่สี่นะ
หมุนกลับ
หมุนทางขวา เป็นไงต่อวะ
หมุนซ้ายไม่ใช่พวกเรา
หมุนขวา มันดูเหมือนไม่ยากใช่ไหมแต่กว่าจะได้เนี่ยนะ ต้องทำความเข้าใจกับมันกับรูมันเนี่ย รูหลายรูมาก มันจะทำให้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนทำไม มื้อแรก ข้าวผัดปูที่ไม่มีปู อันนี้เป็นปลา ลดราคาแล้วก็ ข้าวบาเล่หรือว่า ลูกเดือยวะไม่รู้เหมือนกันมันเป็นสลัดอะ แล้วก็เอามาผสมผสมรวมกัน แล้วก็อันนี้ก็คิดว่ามันเป็นน้ำพริกแต่มันไม่เผ็ด มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ วันนี้กินสลัดไก่ เคอรี่ ตั้งชื่อแบบ ไก่นี่ซื้อมาครึ่งตัว180ก็เมื่อวานกินไปครึ่งนึงแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะสักเหลือ100 สองแบ่งได้2จานก็หารครึ่งก็ประมาณ50บาทเฉพาะไก่นะ50บาทชีสแผ่นละ10บาทผักก็ประมาณ10-15บาท แล้วก็น้ำดิบนี่กินไปตรงนี้น่าจะประมาณ1ใน3ประมาณ25หาร2ก็ประมาณ10แล้วกัน10 10 10 30แล้วนะ30กับ50เป็น80ก็จีตีง่ายๆแบบว่าแพงๆไว้เลยแบบไม่เกินแน่นอนก็คือ80บาทก็หลักการของจีอะก็คือว่า ต้องยืนพื้นก็คือมีโปรตีนโปรตีนจะเป็นอะไรก็ได้จะเป็นแฮมเป็นไก่เป็นปลาเป็นทูน่าเป็นไข่อะไรก็ได้ที่เป็นโปรตีนแล้วก็มีผักผักอะไรก็ได้ที่มันกินได้เลยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแครอทหรืออะไรที่มันราคาไม่แพงมากอันนี้จะเป็นผักที่ถูกที่สุดก็ลองดูก่อนมีผักนะ แล้วก็ มีเนื้อสัตว์อ๋อแล้วที่สำคัญคือจะต้องมีไอตัวที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำพริกอะที่มันจะต้องทำให้แบบอร่อยมากขึ้นมีรสชาติมากขึ้นอะไรตรงเนี้ยเป็นตัวดิปเหมือนจิ้มน้ำพริก แล้วก็มีแป้งซึ่งวันนี้ไม่มีขนมปังเพราะว่าขี้เกียจซื้อแล้วก็ประหยัดเพราะว่าที่ห้องนี้เนี่ยเขามีขนมปังอะไรแบบนี้ให้เดี๋ยวพาไปดูนะเนี่ยเขามีถาด เขาบอกว่าหยิบกินได้เลย แล้วก็มีถาดอันนี้อีกพอดีว่ากินไปเยอะแล้วแหละ เหลืออยู่แค่นี้ แล้วก็มีแบบนี้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยที่ห้องเขามีให้ ก็ไม่ได้จะประหยัดทุกวันมันก็ต้องมีแบบ ตามใจปากบ้างอย่างเช่นว่าซื้อเค้กหรือขนมอะไรมากขึ้นหรือของที่มันแพงขึ้นปลาแซลมอนหรือว่าที่มันดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็นานๆทีสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะประมาณนี้แหละน้ำนี่เท่าไหร่อ่ะ
น่าจะ1.8มั้ง
น้ำส่วนใหญ่จะซื้อประมาณ1กว่าๆ2ฟรังก็70บาทขวดหนึ่งถ้าเป็นขวดเล็ก 500 ซีซีก็ประมาณ1กว่าๆก็อาหารที่เรากินก็เป็นประมาณนี้แหละไม่ค่อยมีอะไรที่มัน หวือหวามากไม่ได้ไปกินที่ร้านด้วย